ไปเริ่มมักตอนไหนเอ้าตะกี้เข้ามาเป็นอ้ายเป็นน้องกัน ไปเริ่มมักเขาตอนไหน เริ่มเผยใจมักเขาตอนไหน เป็นยังเป็นยังก่อนเป็นยังก่อนมองไม่ดู โอ้ฮัก
โอ้ฮัก
เมามาเป็นบ่เนี่ย
โอ้มาโอ้ฮักว้าย อะไรอีก
นี่อะไรเนี่ยอะไรบอกมาดูเอาฮักยังบอกมา เอาฮักจากไปยังไงคือว่าโอ้ฮักนั่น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 
อย่าหลวงนะพัดลมพังทีนึงแล้วเนี่ย
ฮะ อืม
มาจังได
มาจังไงว่าว่าคือฟังดูมันเป็นอะไร
บอกมา
ฮะ
ไปมาเหยียบสั้นดังอีก
ให้มันเหยียบสั้นดังอีก
เหยียบถึงที่เลยบอก
นะ ให้มันเหยียบสั้นดังอย่างนี้โอ้นี่ครับที่โตนชาติ สาธิตองค์หักนะครับวันนี้ อยากเมาเป็นบ่วันนี้
ยังมา ยังเนี่ย
ยืมเงินเนี่ย
เฮ้ย
ได้จัดไปยืมจังหวัด
ยังเนี่ยพันหนึ่ง
โอเคจัดให้ วะกูจะมาขอกับเพลงเลยวะ แม่ง
ตัวมั่นใจวะ
อืม
ตัว ตัวตัวมันใจกูเป็นมันแล้ว
<laughs> เขาอีบอกอีหลินอยู่
นี่เนี่ย
นะ หูหูตัวว่าเจ้าของว่องหักเวทตอนไหนอยู่เลย เมื่อเช้าก็ยังคุยกันดีๆอยู่เมื่อเช้านี้ก็ยังมันเป็นสภาพนี้
มือมือมือ
นะ
มือเท่า
นะ
ผมนอนมันเดินเนาะ
เออ
เออ
เอออย่างเล่าว่า
อย่างเล่า
มัน
เออต้องอย่างเล่า
แนวใดเอาให้ฟังดูจัง
ปวดตัวมาก
เออว่าอย่างไร
เป็นเอ็มเอ็มมีเนี่ย
เดี๋ยวนี้มีเห็นเนี่ยเออ
น้ำไม่อาบไป
เออ
น้ำไม่อาบเลย
เออ
เออ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยเรื่องมันเป็น
เขา
ไป
ยังไง
ไปเด่นน้ำมีเขา
เออ
อืม
ไป
อืม
เออเป็นยังไง เรื่องมันเป็นยังไงท้าฟังเนี่ยอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวมีสิกระโจกหักสมมติอย่างนี้กับปัดนั่นเนื้อเพลงเขาก็บ่เกี่ยวกัน
เออ
มา
ก็ให้แสดงก็ก็แสดง เอ็มวีองหักก็จะว่าองหักสมมติ
เจ้า
เออ
อืม
ก็บอกว่าจะมาถาฟังเลย
อืมเสียนถามฟังเลย
ถาฟังก็ถาฟังนี่เดี๋ยวนี้รุ่นสุดท้ายนี่เป็นจังไหนมาจังไหน หัวคักเนี่ยอะไร
แม่
อืม
ตา หา ผู้สาว ผู้สาวหลายคน
อืม
อยู่คุยกับไอ้ เออ อาจจะเพื่อนทับทิมก็ได้
อืม
เออ
อืม
อี
อืม
โมอะไร
เข้าใจอยู่
เจ็บคอ
อืม
บ่คันเข้าใจว่าเจ้าอกหักเลย
เรื่องราวเป็นจังได๋เว้าสู่ฟังที่แรกเขาว่าอกหัก
เออ
ยังบ่เข้าใจอยู่
เขาว่าจะคุยผู้สาวหลายบ่หรือจังได
เขาว่าผู้สาวว่าคุยผู้สาวหลายคน เขาเริ่มบ่มักจังซี่บ่
บ่
บ่
อืมนั่นล่ะเจ้าชู้แล้วกูว่าตัว
สิ่งที่เราจะมีมันจะมีมาหมด
เออ เออ
เอา
ความสัมพันธ์เจ้าคือสิจบแค่นี้ลงซุย
เอายังไงกับ
ครับ
กับ กับจอย
อ๋ออันไหนก็เชื่ออ้าย
เออ
อืมเอาว่าจังไดบัดนี้ เขาตอบว่าจังได
มัน
ฮักสำบายสำนุง บ่
เอา
ฮักคืออ้ายคือนุงเขาว่าจั่งซี้
มา มาคืออะไรนึง
อืมก็ได้เอาฮัก
เอออกหัก
มา อะไรนึง
อืมฮักคืออ้ายคือนุง เขาก็ว่าอยู่เขาก็ว่าแต่โดนแล้วว่าท่านจักตีเนี่ย เขาก็มักซักคืออ้ายคือนุงหั่นล่ะ
ม
เขาก็ว่ามักคืออ้ายคือนุงหั่นล่ะตะกี้เขาก็ว่า นึกเขาบ่ว่าบ่ตะกี้
เนี่ยมาว่ามาคืออะไรนึงเนี่ย
โอ
โอ้้ย
ยนายสาร
เจ้าหักเขาอีหลีบัดนี้
ฮักเขาอีหลี
มาแล้วอีดีนี้เออเออ
โอ้ยสัวคักเนาะ
เผยใจแบบไปหักอีหลีเลย
เฮ้ยใจฮักเขาซ้ำ
อืม
อ
อืมือืม
ม
นี่ นี่ นี่พวก มันจับเลยไม้พวกเออ
นี่ก็
มันจับเนี่ย มันจับเลยไม้พวกไอ้มา
โอ้ได้ได้จับได้บายโฟบ่ไอ้คือมักโฟ เขาว่าจั่งซี้ อืม แม่นบ่บัดนี้แม่นเขาเขาว่าบ่ รสชาติ
ไม่ครับ
อืม
มัน
มักอีหลี
มันนี้ครับ
แล้วเริ่มมักตอนไหนเอ้าตะกี้เขาว่าเป็นอ้ายเป็นนุ่งกัน ไปเริ่มมักเขาตอนไหน เริ่มเผยใจมักเขาตอนไหน
นั่น
มักตอนไหนมักแห้งๆกันตอนไหน มักแห้งๆกันตอนไหน ตอนไปบ้านลูกล้วน บ่ อ่า ไปบ้านของพ่อล้วน
มัน มันมันจะ
มาแต่เช้าวันอืม นี่นะครับพี่น้องครับสาธิตอกหักครับมันนี่อยากกินเหล้าว่าซั่น อยากเมาว่าซั่นมาขอเงิน
น้ำแข็งเตรียมถัง
พันหนึ่ง
จัดมาเลย
จัดให้ ดื่มเพื่อดื่มเธอไม่ใช่ดื่มเพื่อตายจากเออ
ลืมเลยเหรอกูมาลืมเลยเหรอ
ว่า
มาเขาอีหลี
โอ้ยกูว่าแล้วเขาก็บอกแล้วของไปมาเขาเอง
การแสดง ลงมาเขาสั่ง
อืมเขาก็ว่าเป็นนายเป็นนุงตัว
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยบาดนี้
อืมเขาคิดคือไอ้
เรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกเขาก็บอกแล้วว่าเขาคิดคือไอ้คือนุงก็บ่เชื่อกู
ยัง ยังหนามมา
เออ
พูดพูดพูดเราหลายคนพูดเราหลายคน ยายคุยไป
เออ
กู ให้อาชุบเพื่อทรัพย์มีไง
โอ้ โอ้ เอาไอ้บ่คุยก็ได้ไอ้ทุกตัวสาวทีมก็ได้
เออ
เออเจ้าจะมาฮักไอ้บ่ประมาณนี้มันบ่ความหมายนั่น
เออ
โอ้ขนาดกูว่าแล้ว
เขาบอกอย่างนี้ไอ้
ก็คุยหลายคนโพดอืมเขาก็ใจออกตัวเนาะ อืม เจ้าสู้หลายเขาก็ใจออกตัว
ล่าสุดคุยหอดสกุลมือได้เนี่ย
คุยสักคนน่ะ
โอ้ยเด็กหน่อยเขาส่งมาให้ผมเบิ่งอยู่เอาแคปมาให้ผมเบิ่งเลย
อ่า
คุยหอดไอ้จุ่มวาเลนไทน์
เมื่อกี้ก็
โอ้
เมื่อกี้ก็คนลาวโทรมาเมื่อกี้ผู้สาวลาวนะ
นี่ ก็ยังถือว่าอกหักอยู่
โทรมาเพิ่นผู้ท้องไงโทรมาเขาก็ได้รับเมื่อกี้ว่าเจ้าบ่อยู่
ว้าย เออ ยันยัน ยันยัน
เอ้า
เอาเอา
เป็นจังซี่ที่ล่ะไผสิไปมักเจ้าบาดนี่เออ
นั่น เออให้เดี๋ยวมาก็โจสู่
เจ้าสู้เนาะ
คุยว่าสุคนมานี่แม่ว้าย มันกระโถดไปไปแล้ว
ก็เป็นดีไอ
ก็เป็นเอฟซีไอ
ก็ต้องว่า มีเรื่องอะไรเมื่อเออ
โอ้โทรมาคุยกับเขาธรรมดาเนาะเอฟซี
จำมันนะ
จะไปด่าไปให้เขาก็บ่ได้อืม
เออ
เขาบอกขอใจที่ระบาดผู้หญิง เออผู้หญิงเขาบอกว่าเจ้าสู้คุยหลายคน
เอ อ จะอายุอยู่อยู่มันตานมุน
ใจอายุมันนะจ๊ะทุน เลี้ยวละ
แล้วแล้ว
อืมเลี้ยวละเลี้ยวละ
แล้ว
เอาจริงๆล่ะฮักเป็นอ้ายเป็นน้องมันจังฮักไกล
เมื่ออายุแล้วมันเหนื่อย
มันจัง
จน
จังคุยกันได้โดน
จนจนมามันเหนื่อย
นะ
มามัน
โอ้
จะเทียดหยัง
สิเฮ็ดหยัง
ไปไม่ได้ร้องอีกด้วย
โอ้สิดื่มเพื่อดื่มเธอไม่ใช่ดื่มเพื่อตายจากกันวะนี่
โอ้
ว่าแล้วว่าแล้ว
อี
น้องนุ่งคิดมากเขาอีดีนี่ว่าตัวเอา เอาไปแก้ช้ำใจหนึ่งพันบาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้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 โอ้ย เออ
เจ้าหญิงชุดยอด
เออ เจ้าเจ้าเลยเอา
ไอ้ไอ้ไอ้
บัดเนี่ย
เอาวัดเฮีย
ไอ้ ไอ้
โอ้ย
ไป
เนี่ยอะไรเช่นอะไรเช่น
เนี่ย อยากไปอีกแล้วเอาอย่าง
มึงมาเรามาสองกลม
โอ้
สองกลมหมดว่ะ
เออ
กินเป็นสองกลมหมดเลย
สองกลม ยับ
มึงเห็นบ่มึงเห็นบักลังหักบ่มึงเห็นบักลังหักบ่
กับ จุฬาหลอดหนึ่งก็เหมือนกัน
เวลาถาดหนึ่ง
อืม
อยากเมามันบ่มื้อนี้
อาญารู้มา
มันแข็งมีอยู่นี่กับ
มันแข็งหลายบ่ต้องซื้อ
อาจารย์รู้มาอาจารย์รู้มา
โอ้
ไป
นะครับสาธิตอยากเมาครับ
โอ้ ร้านป่าโอ้คักมือเลยพี่
เออเออ
โอ้คักมือเลย
แจ๋ว
อูดอูดอูด
ไอ้ ไอ้ เจ๊ติงว่าเจ๊ติงว่า
อูดอูดอูดเอออูดอูดเลย
อ่ะ อ่ะ เจ๊ติง
เอออูดอูดเลยวะ
นี่ว่ะ
ต้องหักข้อมือเข้ามา
คักมือเด้อ
เนี่ย
อูดอูด
ไอ้ ตัวอะไรเดียว
หาทาน
แม่เอ้ย
โอ้
โอ้
วันนี้สาธิตจะเมาเหล้าครับ โอ้เสียแล้วว่าเมาเลยไม่กินอยู่ไหนมา
อ่า
กินอยู่ไหน
อ่ามันอยู่
นะ
อ่ามันอยู่
ห้ามผู้ใด
อ่ามันอยู่มันที่บิดก็แล้วมันเนี้ย
โอ้ปานนันบ่
จบคือจบไป
โอ้ยกูจบละ น้องลงทีมงานแล้วเก่าคนละจะไปจังซั่น
โอ้ย
ว่าละตัว
จบคือจบไป
โอ้
เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยนะบางทีอีกนะ
นี่ จะไปจังซั่น
มาแม่งอยู่เนี่ย
อืมน้องนุ่งไงนุ่งคุยกันไหนเก่าหั่นล่ะจะไปจังซั่น
มอ
บ่ได้เด้
มอ
อืม แซ่บบ่บักคำ ฟังอยู่เพลงเสียงเพียว
ก็ว่าก็ไปกินนี่ว่าไปกิน นี่ว่าไปกิน
แซ่บหลาย กินแกงงานแต่งน้อง แซ่บคัก
ก็ไปกินก็ไปกิน
อ่าอ่าโอเคโอเคก็มากินครับมาแค่นี้ละครับมันนี้จะกินเราเป็นหมูสามสิบครับนะครับเด้อสวัสดีครับ
เอาไปกิน
อาทิตย์องหักครับมันนี้กินเราเป็นหมูเพิ่นก่อน เนี่ยวันมาโคหรอวันนี้
เอาไปกินยังว่าไปกิน
อ่าโอเคโอเค อืมได้บ๊ายบายกันครับพี่น้องครับ
นี่วันนี้ที่นี่มัน
โอ้พี่เขียดครับเดี๋ยว
แม่ธรรมดานี่
ใจเย็นๆก็คุยกันใจเย็นใจเย็น ให้หลวงพี่เคลียร์ให้ใจเย็น นะโอเคนะอืม
มัว
อืม เจ๋ว
อืม
อ่านะครับซ้ำเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ปลอบใจสาธิตกันครับสาธิตองหักครับมื้อนี้ ว่าตัวเขาหักเป็นน้องเป็นนุงเป็นอายเป็นไส้ไม่เชื่อกูว่าแต่ตัว ไปถลำลึกลงไปมันก็นี่แหละครับเจ็บ อืมตอกมัดใจคือเก่าละจวด เดี๋ยวบ๊ายบาย ยกมือบ่ขึ้นเลย
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผม น้องๆผมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับ